สวัสดีค่ะพบกับเราเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีเมนูดีๆ เพื่อสุขภาพมาฝากนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการขับถ่ายนะคะ ไม่ค่อยถ่ายท้องอืดบ่อยๆ เมนูนี้ช่วยคุณได้นะคะ เมนูเพื่อสุขภาพนี้ทำง่ายๆค่ะ ใช้สมุนไพรในครัวนี่เองนะคะมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
สูตรของเรานะคะไม่ยากเลยค่ะ เตรียมมะขามเปียกมา1ก้อนนะคะมะขามเปียก1ก้อนนะคะ หลังจากเตรียมมาเสร็จแล้วนะคะเราแบ่งนะคะ สมมติเราซื้อจากตลาดมา1ก้อนนะคะ เราแบ่งครึ่งบางทีมันเยอะเกินไปนะคะ เราค่อยๆทำนะคะ จาก1ก้อนแบ่งมาครึ่งก้อนนะคะ หลังจากแบ่งมาครึ่งก้อนเสร็จแล้ว คลี่ออกนี้เลยนะคะ กระจายกระจายมะขามเปียกออก แล้วเอาน้ำใส่ไปนิดนึง เอาน้ำใส่ลงไปพอท่วมๆนะคะเสร็จแล้วเราก็คั้นนะคะ คั้นน้ำมะขามเปียก บางครั้งการทำอาหารนะคะ มันต้องใช้มือใช้ถุงมือไม่ได้ มันก็ต้องใช้มือนะคะ อย่างคั้นมะขามเปียกนะคะ ใช้ช้อนกดมันก็น้ำก็ออกไม่เยอะนะคะ ใช้ถุงมือมันก็ไม่สะดวกนะคะ เราคั้นมะขามเปียกให้เนื้อออกมาเยอะๆแบบนี้นะคะ อันนี้คั้นมะขามเปียกให้เนื้อข้นๆอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมขิง ขิงที่เตรียมมามันจะเป็นแง่งๆแบบนี้นะคะ เราตัดออกมา ใช้แค่ตัวนี้ส่วนเดียวนะคะ ขิงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปอกนะคะ เราไม่เอาเปลือกนะคะบางทีเปลือกมันไม่สะอาด หลังจากปอกขิงเสร็จแล้วนะคะ เราก็หั่นขิง หลังจากหั่นอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เรากดให้มันเละๆนะคะ หรือจะทุบก็ได้นะคะ ทุบให้ขิงแตกๆนะคะ ใช้มีดทุบ ให้ขิงแตกๆมันจะได้หอมๆ ทุบออกมาแตกๆให้แล้วให้ขิงแตกๆแบบนี้นะคะเตรียมขิงไว้ก่อนค่ะ ต่อไปค่ะ เตรียมหม้อมานะคะ เราใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป4แก้วค่ะ เราใส่ลงไป4แก้วนะคะ น้ำเปล่า4แก้วกินน้ำธรรมดานี่นะคะตวงแก้วใส่ไป4แก้ว ใส่ขิงที่ทุบเมื่อสักครู่นี้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วน้ำมาตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บนึง ตอนนี้ยังไม่เดือดนะคะ รอแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้น้ำมะขามเราเดือดแล้วนะคะ พอเดือดอย่างนี้ปล่อยให้เดือดไปก่อนนะคะ ประมาณสัก5นาที
ระหว่างที่น้ำเดือดนะคะ ให้เตรียมน้ำตาลมาค่ะ น้ำตาลนี่จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ มันจะหอม ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ เศษ1/4ถ้วย เราจะไม่ใส่หวานมากนะคะ เราใส่แค่ออกหวานเล็กน้อย ดับความเปรี้ยวแค่นั้นเอง ถ้าใครไม่มีถ้วยตวงก็ใช้ช้อนนะ ช้อนกินข้าวก็ได้นะคะ ตักใส่ลงไป4ช้อนนะคะ บางคนไม่มีถ้วยตวงก็ใช้ช้อนค่ะ4ช้อน คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ระหว่างที่รอน้ำตาลทรายละลาย แล้วรอให้เดือด5นาที เรามาดูสรรพคุณของส่วนผสมที่เราใส่ลงไปนะคะ ว่าสรรพคุณนั้นมันมีอะไรกันบ้าง ประโยชน์ของขิงนะคะ ช่วยแก้ท้องอืด ช่วยย่อยอาหารนะคะทำให้ร่างกายสามารถเผาผลาญไขมันได้ดีกว่าปกติค่ะ ดีสำหรับคน ลดไขมันด้วยนะคะ หรือว่าลดหุ่นด้วยนะคะ ลดน้ำหนักยิ่งดีเลยค่ะ ประโยชน์ของมะขามนะคะ ใช้เป็นยาถ่ายหรือว่าเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ ใช้ขับลมในลำไส้ แก้อาการอาหารไม่ย่อยนะคะ แล้วก็แก้อาการปัสสาวะลำบากนะคะ กินมะขามนะคะ ช่วยย่อย ช่วยเป็นยาระบายนะคะ แล้วก็ปัสสาวะขัดนะคะ แก้ได้
พอเราปล่อยให้เดือดประมาณ5นาทีเสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ โอเค หอมมาก ต่อไปเราก็เตรียมนะคะ เตรียมภาชนะมาค่ะ เรากรอง น้ำที่ต้มเมื่อสักครู่นี้เรากรองเลยนะคะ ต่อไปนะคะใส่น้ำผึ้ง ถ้าใครมีน้ำผึ้งเราแนะนำให้ใส่น้ำผึ้งไปสัก1ช้อน เพื่อต้องการให้กลิ่นหอม แล้วนอกจากกลิ่นหอมแล้วน้ำผึ้งนี้นะคะ ช่วยให้ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายความเครียดทำให้หลับสบาย ยิ่งทานก่อนนอนทำให้หลับสบาย คนไหนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่ค่อยหลับ จะได้หลับอย่างสบายนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำผึ้งไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราใส่ลงไป1ช้อนนะคะสรรพคุณของน้ำผึ้งก็อย่างที่บอกนะคะ คน เสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยทานค่ะ ตอนนี้น้ำผึ้งละลายดีแล้ว เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่น้ำมะขามเราเย็นแล้ว เตรียมแก้วมา1ใบค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ บางทีถ้าทานแบบไม่มีน้ำแข็งมันอาจจะไม่สดชื่นนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปสัก2ก้อนก็ได้ค่ะ หรือ3ก้อนก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ จะได้เย็นชื่นใจค่ะ หลอดมาใส่นะคะ คนคนคนแค่นี้ก็ดื่มชื่นใจแล้วค่ะ รับรองนะคะ ส่วนน้ำมะขามเปียกที่เหลือนะคะ เราก็ใส่ขวดแช่ตู้เย็นเอาไว้ เวลาจะทานเราก็เททานแบบนี้ เทใส่ขวดทานไปเลยค่ะ มันก็ง่ายนะคะ ทานวันต่อวันรับรองท้องไม่ผูกแน่นอนค่ะ ทานไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือสูตรง่ายๆของเรา
สูตรนี้เราแนะนำให้ทานก่อนนอนนะคะ รับรองได้ผลค่ะ แต่ถ้าเกิดใครธาตุหนักนะคะ เพราะคนเรามีไม่เหมือนกัน ถ้าคนธาตุหนักก็ให้เพิ่มจำนวนมะขามนะคะ หรือถ้าไม่เพิ่มจำนวนมะขามก็ลดจำนวนน้ำลงเพื่อที่ความเข้มข้นของมะขามจะได้มากขึ้น จะได้ถ่ายได้คล่องๆ แต่คนธาตุอ่อนสูตรนี้สบายเลยค่ะ ถ่ายแล้วรับรอง ทานแล้วรับรองถ่ายดีมากเลยนะคะ ถ้าชอบวิธีการนำเสนอของเราฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ พบกับวิธีดีๆ สมุนไพรเพื่อสุขภาพกับเราในครั้งต่อไปค่ะ